กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันอาทิตย์ที่ 13 เม.ย. 2568 นะครับ บ้านหนองบัว ตำบลขุมเงิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ อาทิตย์ที่ 13 นะครับ มื้ออื่นนั่นเองนะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 อ้วนแม่สอดเปิดหัวนะครับ บั้งแรกนะครับ ไปให้ทันนะครับ อ้วนแม่สอดบั้งแรก คิวแรกเลยนะครับ คิวที่ 2 กะทิสั่งลุยนะครับ บวกปุยเมฆนะครับ คิวที่ 2 นะครับ ไปให้ทันนะครับ ปุยเมฆนะครับ บั้งที่ 3 สตาร์บอยนะครับ สตาร์บอยนะครับ บั้งที่ 4 ช้างเผือกครับ บั้งที่ 5 ช่อมะขามหวานนะครับ บั้งที่ 6 อ.เฉลิมพลนะครับ อ.เฉลิมพลนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่ง บั้งที่ 7 โพธิ์เจริญ 8 ส.ราชวงศ์ 9 ตาพันเปอร์เซ็นต์ 10 ส.พรพิมล 11 ไผ่สีทองบวกทักกี้คนหล่อนะครับ บั้งที่ 12 ส.ไพศาลบวกเสี่ยสารนะครับ 13 ดงบังจุกใหม่นะครับ บั้งที่ 14 บ้านสวนลินลดา 99 บวกน้ำดื่ม SNO นะครับ บั้งที่ 15 ลูกชายหล้านะครับ บั้งที่ 16 จันดีเบิกฟ้านะครับ 17 เทพทัพหลวงบวกเจเน่าสั่งลุยนะครับ 18 สนามบอล JT อารีนาสามโคก บวกสายพิณนะครับ บั้งที่ 19 ฮอนกฮูกตาโตนะครับ ราชาลำโตนะครับ ตุลาการโดยอ้ายกะทิลอยฟ้า บวกอ้ายเรดาร์แทน บวกอ้ายเรดาร์หลอดนะครับ บวกอ้ายตุ๊ตุ๊หำแหละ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 นะครับ บวกเรดาร์เดือดนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ น่าจะมีปักโบนะครับ แล้วก็มีค่าจอดรถนะครับ แต่ก็บ่ทำสนามนะครับ เป็นกึ่งประเพณีนะครับ ไปให้กำลังแรงใจกัน อาจจะมีปักโบ 100 หรือ 200 100 ก็บ่จักบ่ฮู้นะ เดี๋ยวมื้ออื่นลุงหลอดไปฮอด เดี๋ยวก็สิแจ้ง FC ทางเพจละกัน ติดตามไว้นะครับ ว่าเพิ่นปักโบจักบาทกันแน่นะครับ แต่มีคลิปอ้ายกะทิบอกว่าน่าจะปักโบ 100 นะครับ ก็อาจหม่องจอดรถ 100 อิหยังประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกัน ส่วนติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของหลอดนะครับ ชอบหลายเลยนะครับ มื้ออื่นนะครับ หลายบั้งนะครับ เพราะว่าให้แต่ละมื้อนี่ให้ห้าบั้งนะครับ บ่หนำใจคนเชียร์นะครับ เพิ่นอยากให้ได้หลายๆ นะครับผม ติ๊กให้เลยนะครับ มื้อนี้นะครับ หลายที่สุดเท่าที่ตั้งแต่เชียร์บั้งไฟมานะครับ เป็นความชอบหลายที่สุดพร้อมนะครับ หลายที่สุดของลุงหลอดเลยนะครับ ตั้งแต่เชียร์บั้งไฟมานี่นะครับ หก เจ็ด แปด เก้าบั้งเลยนะครับ ลุงหลอดให้เก้าบั้งนะครับ เชียร์ซ้ำๆ กัน บ่น่าจะนะครับ บ่น่าจะพลาด <laughs> น่าจะบวกอยู่นะครับ อ.เฉลิมพลนะครับ โพธิ์เจริญนะครับ แล้วก็ ส.พรพิมลนะครับ แล้วก็ไผ่สีทองนะครับ อันนี้ ส.ราชวงศ์กับตาพันเปอร์เซ็นต์ ลุงหลอดบ่ติ๊กให้นะครับ ปกติก็ไล่กันอยู่แล้ว ไล่ไปเลยนะครับ บ่ต้องติ๊กดอกนะครับ ฮู้แก่ใจนะครับ ราคาใดก็เอาบ่อยู่ คันขึ้นได้นะครับผม ลุ้นหมวกอย่างเดียวนะครับ เกิบนั้นดึกถิ่มนะครับ บั้งที่ 3 ส.พรพิมล บั้งที่ 4 ไผ่สีทองบวกทักกี้คนหล่อนะครับ แล้วก็อีกบั้งหนึ่ง บั้งที่ 5 นะครับ ดงบังยุคใหม่นะครับ บ่ยังแพ้ไผนะครับ แล้วก็ลูกชายผู้น้อยนะครับ จันดีเบิกฟ้านะครับ สนามบอลเจทีอารีนาบวกสายพินนะครับ แล้วก็ฮอนกฮูกตาโตนะครับ เก้าบั้งนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บอกไว้ก่อนนะ เป็นความชอบส่วนตัวอีหลีนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ เป็นไดนะครับ ว่าลุงหลอดให้หน่อยหลายนะครับ บ่พอบ่อิ่มนะครับ นี่ให้เก้าบั้งเลย สิอิ่มบ่บัดนี้นะครับ ไปเบิ่งกันมื้ออื่นนะครับ ไผสิเป็นไผโปรดติดตามนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ